แฟนไม่เคยง้อเลยมีใครเป็นแบบเราบ้างไหม ทุกวันนี้คบกันมาเป็นปีแล้วเขาก็บอกว่าเขารักเรานะแต่เขาไม่เคยง้อเราเลยทุกครั้งไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายผิดเราต้องง้อตลอดถ้าเราไม่โทรไปเขาก็จะไม่โทรมาบอกตรงๆนะบางทีเราเหนื่อยบางทีเราคิดในใจว่าเขาไม่กลัวว่าเราจะหายไปจากชีวิตเขาบ้างหรอทำไมต้องมีแต่เราที่รู้สึกแบบนี้เคยถามเขานะว่าทะเลาะกันไม่คุยกันแล้วกินอิ่มนอนหลับหรอเขาก็ตอบว่าไม่นะแต่ทำไมการกระทำเขาถึงนิ่งเฉยมากยังโพสต์รูปลงไอจีได้สนุกสนานบางทีแค่อยากให้คนที่เราเรียกว่าแฟนเห็นเรามีค่าบ้างสู้เพื่อเราบ้างใครเป็นแบบเราบ้างขอแชร์ได้ไหมว่าแก้ปัญหากันอย่างไรหรือช่วยตอบเราทีว่ามันมีจริงๆหรอคนประเภทนี้แบบว่ารักนะแต่ไม่ง้อจริงๆลองไม่ง้อเขาดูปล่อยไปเรื่อยๆดูซิว่าง้อไม่เชิดสะบัดบ๊อบคนรักกันชอบกันบอกตรงๆนะคะมันต้องมีบ้างแหละที่ง้อกันแคร์กันถ้าบอกรักกันแต่ไม่เคยทำอันนี้มันแปลกๆเหมือนไม่แคร์กันเลยมากกว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะถ้าคิดว่าเหนื่อยไม่ไหวก็คงต้องพิจารณาใหม่อีกทีว่าจะเอายังไงต่อไป
มันอาจจะเพราะเขาไม่เก่งในด้านการง้อก็ได้นี่ครับ ผมก็เคยเป็นฝ่ายง้อตลอดนะครับ เพราะเวลาทะเลาะเขาจะทำเฉยมาก เราไม่คุยเขาก็ไม่พยายามมาคุยกับเรา จนเราต้องเป็นฝ่ายเริ่มคุยก่อน ผมก็อารมณ์เดียวกับคุณนะตอนนั้น ไม่เข้าใจเขา ทำไมเขาต้องเป็นงี้ ทำไมเขาไม่เป็นงี้ แต่พอมาตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่า เขาเป็นงั้นของเขาจริงๆ ไม่ได้จะเอาชนะ ไม่ได้จะไม่รักอะไรเลย แค่เราไม่เข้าใจเขาแค่นั้น เราพยายามอยากให้เป็นแบบที่เราอยากได้ที่จะบอกคือมันมีจริงๆนะครับ